ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของเอเชีย กลายเป็นชาติแรกที่จัดซื้อเครื่องบินขับไล่ Saab Gripen E F รุ่นล่าสุดจากสวีเดนมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ข้อตกลงนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของเงิน แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของพลังทางทหาร ไทยมีทางเลือกหลายแบบทั้ง เอฟ สิบหก ของสหรัฐอเมริกา หรือ เอฟ สามสิบห้า ที่ล้ำสมัยกว่า แต่สุดท้ายไทยเลือก Gripen เพราะคุ้มค่าดูแลง่ายและสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาวะ สัญญาครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เครื่องบินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี ความร่วมมือในอุตสาหกรรมการบิน และโอกาสในการเสริมสร้างศักยภาพด้านกลาโหมของไทยในอนาคต เมื่อ Gripen E F เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยมันจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียน ด้วยเรดาร์ล้ำสมัยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และขีปนาวุธพิสัยไกล Gripen จะทำให้ไทยมีความได้เปรียบทางอากาศชัดเจนไปอีกหลายปี การตัดสินใจครั้งนี้คือข้อความอันชัดเจน ประเทศไทยไม่ใช่เพียงผู้ซื้อแต่กำลังกลายเป็นพลังใหม่ในภูมิภาค Gripen E F ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคืออาวุธแห่งอนาคตของกองทัพอากาศไทย